สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันเช้าวันอังคารนะคะ ก่อนทำกิจกรรมวันนี้ คุณครูจะแนะนำวิธีการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ ดูภาพแรกเลยนะคะ ภาพแรกเด็กๆเขาไปเล่นด้วยกันค่ะ เวลาเด็กๆเล่นด้วยกันกับเพื่อนบ้าน เด็กๆก็ต้องมีน้ำใจรู้จักการแบ่งปันนะคะ ถ้ามีของเล่นก็ต้องแบ่งกันเล่นค่ะ ไม่ทะเลาะกัน ไม่ว่ากันนะคะ ภาพที่สองค่ะ อ่า บางคนอยู่บ้านใกล้กัน ก็รู้จักการแบ่งปันด้วยการเอาอาหารหรือขนมไปแบ่งกันรับประทาน แบบนี้น่ารักมากๆเลยค่ะเด็กๆ อ่ะ หรืออีกอย่างค่ะ อ่า บ้านใกล้กันเรือนเคียงกันก็ต้องรู้จักช่วยกันทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูเห็นไหมคะ บ้านทั้งสองหลังก็สะอาดสวยงาม เอาละค่ะ ทีนี้ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะ วันนี้เราจะจับรูปภาพเหมือนค่ะ อ่า ดูภาพตามนี้เลยค่ะ ภาพนี้ ภาพนี้ แล้วก็ภาพนี้ เราจะจับคู่ภาพเหมือนนะคะ พร้อมหรือยังคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆสังเกตนะคะ รูปภาพก็มีการแบ่งปัน การช่วยเหลือการปัดกวาดเช็ดถู การเล่นด้วยกันค่ะ อ่า พร้อมแล้ว เลือกเลยค่ะ โยงเส้นจับคู่ภาพเหมือนนะคะ ภาพนี้ก่อนนะคะ อีกภาพหนึ่งอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เด็กๆลากเส้นลงไปเลย ภาพที่สองค่ะ ภาพช่วยกันทำความสะอาด อ่า ภาพอีกภาพหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ลากเส้นโยงหากันเลยค่ะ ภาพสุดท้าย เห็นหรือยังคะ ลากเส้นเข้าหากันเลยค่ะ เอาละค่ะ เห็นไหมคะ ใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆทำแล้วส่งให้ครูดูด้วยนะคะ เอาละค่ะ จบกิจกรรมวันนี้ เราจะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ